จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมีพระราชินีมาตอบ คำโวยพรและคำปฏิญาณสัญญาที่ทุกท่านได้กล่าวนั้นเป็นที่ประทับใจมากขอขอบใจและขอบใจท้งทั้งหลายตลอดจนประชาชน ชาวไทยทุกคนทุกคนที่พร่งพร้อมกันมาด้วยความปรารถนาดีและอ่ตรีจิตความปรารถนาดีและความพร้อมเพรียงกันของทุกท่าน อย่างที่ได้เห็นในวันนี้ทำให้ข้าพเจ้ารื้มใจมีกำลังใจมาก,มากขึ้นด้วยความเชื่อเสมอว่าความเมตตาปรารถนาดีของท่าน ต่อการน,นี้เป็นปัจจัยอย่างสำคัญที่จะทำให้ความพร้อมเพรียงให้เกิดขึ้นมีขึ้นทั้งในมู่คณะและในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทยเรายังมีบุณธรรมอันนี้ปราศจากมีคุณธรรมข้อนี้ประจำอยู่ในใจิตใจ ก็จะมีความหวังได้ว่าบ้านเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็จะอยู่รอดปลอดภัยและดำรงมั่นคงต่อไปได้ตลอด รอดฟังอย่างแน่นอนขออำนาจให้แหคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองรักษาท่าน และชาติไทยให้มีแต่ความภาสุขร่มเย็นย่างยืนไปโค้ผสมตรงหนา้าร่วง พระเจริญจากเกษนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศและผมเชื่อมั่นว่าทั่วทั้งโลกด้วยนะครับที่พร้อมใจกันเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญออกไปดังติดต้ง้งเพื่อร่วมกันั้อาน้อมกระบอกระบายาพระพรเชิดมกคนแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเดพระเจา่ทรงเป็นยี่กว่าพระมหทกษัตริย์ท่งพระองค์ทรงเป็น เป็นใจแก่คนไทยทุชาติที่ทำให้โกตรอนชาวไทยทั่วทมุงโลก